Good morning, student. How are you today? I'm fine, thank you. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูต้าจะมาทบทวนนะคะ เรื่องของการบอกความต้องการของนักเรียน เพื่อที่จะสื่อให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้รู้ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมา นำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือในหัวข้อของ อาหารนะคะ ฟู้ดนั่นเองค่ะ นะคะ จากหนังสือบทที่ 5 นะคะ ในบทสนทนาต่างๆ จะ มีประโยคนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนในของแกรมมาเนี่ย เราจะมาดูคำศัพท์กันก่อนว่าในบทที่ 5 คำศัพท์มีอะไรบ้าง คำแรกค่ะ เห็นไหมคะ an omelette ฟังอีกครั้งนะคะ an omelette คำที่สองค่ะ a peach a peach คำที่สามค่ะ a pear a pear คำที่สี่นะคะ a pancake a pancake คำที่ห้าค่ะ yogurt yogurt คำที่หก cereal cereal คำสุดท้ายนะคะ tea tea เนี่ยนะคะ หลังจากนั้นในบทสนทนา ในหนังสือนะคะของบทที่ 5 นักเรียนจะเห็นประโยคข้างล่างนี้นักเรียนสามารถ ไปดูได้ในหนังสือเรียนที่คุณครูแจกให้นะคะ จะมีประโยคที่ว่า you อ่ะ มาดูค่ะ Do you want spaghetti นะคะ Do you want spaghetti ประโยคนี้แปลว่าอะไร เรามาดูกันนะคะ You นะคะ แปลว่าคุณนะคะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะหมายความว่า คุณต้องการสปาเกตตี้ ใช่ไหม หรือว่าต้องการหรือไม่ต้องการนะคะ ซึ่งการตอบ นักเรียนจะสามารถตอบได้สองอย่าง เรามาดูกันว่าแบบแรกเราตอบอะไรได้บ้าง ถ้าเขาถาม Do you want spaghetti แล้วเราต้องการนะคะเราต้องการ เราก็จะบอกว่า yes please ค่ะ yes please นะคะ ลองตอบดูอีกครั้งนะคะ Do you want spaghetti? Yes please. แต่ถ้าเราไม่ต้องการหรือว่าเราอิ่มแล้ว เราไม่อยากได้อีก งั้นเราก็สามารถตอบเขาได้โดยใช้คำว่า No thank you นะคะ ซึ่ง no thank you เนี่ยจะแปลว่า อ๋อ ไม่เอาละค่ะ ขอบคุณนั่นเองนะคะส่วนครั้งหนึ่ง Do you want spaghetti? Yes please หรือ No thank you แล้วแต่สถานการณ์ของนักเรียนเองนะคะ ที่ว่าจะต้องการของสิ่งนั้นหรือไม่ต้องการนั่นเอง เราสามารถเปลี่ยนชื่ออาหารได้นะคะมาดูตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนสปาเกตตี้เป็นอย่างอื่นได้ เรามาดูกันว่าเราจะใช้คำว่าอะไรดีมาดูกันนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนคำว่าสปาเกตตี้เป็นอาหารอย่างอื่นแล้ว ก็จะได้ใจความว่า Do you want a peach? Do you want peach? คุณต้องการ peach ใช่หรือไม่นะคะก็ตอบได้อีกอย่างเหมือนเดิมเช่นเดียวกันคือถ้าต้องการ ก็จะตอบไปว่า yes please และ no thank you นะคะนี้เมื่อเราจะถามคนอื่นนั่นเอง แต่ถ้าเราจะถามบุคคลอื่นที่เป็นผู้หญิงคนอื่น ผู้ชายคนอื่น เราจะเปลี่ยนตัวข้างหน้าค่ะนะคะเรามาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนข้างหน้าเป็นตัวอะไร พร้อมนะคะ ประโยคนี้นะคะ Does she want a pancake? Does she want a pancake? ก็อย่างที่เราเข้าใจว่า she เราจะหมายถึงบุคคลคนอื่นที่เป็นผู้หญิงนะคะ ซึ่งเป็นประธานของประโยคนี้นั่นเอง แต่เมื่อเวลาการตอบ เราจะตอบแตกต่างจาก do you want นะคะเราจะตอบแตกต่างจาก do you want spaghetti do you want a pancake หรือ do you want ต่างๆ ฉะนั้นในการตอบของเราจะมีตอบได้อย่างแรกคือ yes นักเรียนลองดูประธานในประโยคคำถามนี้นะคะ ว่าประธานคืออะไร แน่นอนค่ะ ประธานก็คือ she นะคะ เมื่อเวลาการตอบเราก็เอา she เข้ามาใส่ลงไปนะคะและตัวต้นคำถามคือ does เราก็เอามาใส่เป็นตัวสุดท้ายของประโยคก็จะได้ว่า yes she does อีกครั้งนึงนะคะ yes she does แต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ต้องการนะคะ เขาไม่ต้องการเลย เราก็จะตอบได้ว่า no ขอประธานในประโยคอีกครั้งค่ะ ประธานคืออะไร แน่นอนนะคะ ก็คือ she ใส่ลงไป she แต่คราวนี้เมื่อ does อยู่ในรูปของประโยคปฏิเสธนะคะ เราจะใช้คำว่า doesn't เรามาดูกันฟังอีกครั้งนะคะ No she doesn't นั่นเอง ส่วนคำว่า doesn't ตรงนี้นะคะ เราจะเขียนในเราย่อมาแล้วนะคะ แต่ถ้ารูปเต็มของเขาจะเป็นคำว่า